รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ไพลิน คำไล้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 1 ตำบลปากปวน พิธีกร วิชาชีพ ฝึกอบรมสานเส้นพลาสติก ของกลุ่มแม่บ้านตำบลปากปวนหมู่ที่ 1 ค่ะ จากการเริ่มแรกได้เข้าการอบรมวิชาชีพสานเส้นพลาสติก ของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน. ตำบลปากปวน ที่ได้จัดฝึกอบรมให้กลุ่มชาวบ้าน และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในการออกแบบและพัฒนาการสานรูปแบบลวดลายและเส้นพลาสติกมาเรื่อยๆ จนได้รวมตัวกลุ่มในหมู่บ้านของเรา กลุ่มสานเส้นพลาสติกของหมู่ 1 ตำบลปากปวน มีสมาชิกประมาณ 15 คนหรือ 20 คน เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน ช่วงนี้สมาชิกที่มาทำกิจกรรมก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่โควิด-19 กำลังระบาดอย่างหนัก เราก็เลยต้องการมีมาตรการที่ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด-19 ไว้ก่อน จากการจำหน่ายสินค้าของเราซื้อขายกันในหมู่บ้าน เพราะสินค้าของเรายังไม่เยอะ และยังไม่ได้ทำการตลาดออกนอกหมู่บ้าน ราคาแล้วแต่ขนาด ลวดลาย ความสวยงาม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 60 100 บาท 150 200 หรือแล้วแต่ขนาดที่ลูกค้าต้องการ ขอขอบคุณโครงการกิจกรรมดีๆ ของกศนตำบลปากปวน ที่ได้เข้ามาสนับสนุนให้กลุ่มสานเส้นพลาสติกของกลุ่มแม่บ้านตำบลปากปวนหมู่ 1 ค่ะ